สวัสดีครับพ่อไสวครับ
สวัสดีครับพ่อไสว
มัน มันบ่ถือน้องอะให้กัน
แล้วไฟนะไม่เอาแง่งเดี๋ยวถือบ่ถือว่าดังหมด
มันบ่ถือบ่หันแต่รอมัน
เออ
เลขอะเลขโอ้คนโคราชก็บ่ถือ
เพราะเดี๋ยวมันจะให้เลขถือสูงมาสูงมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้ดอกเนาะ
ไป ไป ไปหัวตะ
บ่ถือก็คือบ่ถือแล้วจะไปเฮ็ดได้ไดเนาะ
ถือว่าคือบ่ถือกัน
ตามสูตรตามมันนั่นเฮาเนาะ
โอ้ตายตาย
เออ
ไปออกความสินพุ่นอ่ะอามเลย
อ่า ไปออกความสิน
เออเก้าแปดสามขอโทษว่าบอกคุยกูไปเนี่ย
ผู้
เลขลับกับ
เด็กรับก็บ่
เลขลับกับบ่ใกล้
บ่ใกล้
ว่าไก่เลยไปเขาออมสินก่อนเลย
ไปถึกไปอยู่เขาออมสินก่อน
แม่
แล้วบอกมาโปรไทยจ่อย
โอ้ยบ่ถือแล้วคือว่าจังซี่
เออ
แม่นอีหลี แต่ว่ามันก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
บ่ฮู้แล้วผู้ใดสิไปฮู้
เพิ่นก็บ่ตายคือกันล่ะวะ
อืม เพิ่นก็สิให้คือเข้ามา งวดที่สามอ่ะ
บ่ฮู้แล้ว
เนาะ
บ่ฮู้
เพราะว่าเพิ่นจะให้สามงวดเด้นี่ให้
บอกเพิ่นบอกมันมันผิดตรงว่านี่มันสิเป็นจังไดเพิ่นสิกักเรื่อง
ให้ อืม
พาหนูล่ะ
อ่า
บ่ฮู้กันว่าสิได้บ่ได้เอาสูตรของของก่อนเอา
อ่ะเอา เอาสูตรของพ่อไสวก่อนมา สูตร พ่อไสวบุรีรัมย์
เอาสูตร
นี่นะเลขวิ่งจะค่อยแน่นอน
สูตรแล้วสูตร
มันบ่ บ่นั่นดอกเลขลางเที่ยบ่เข้างวดว่าหันงวดนี้เข้าก็ได้ ลางเที่ยเข้างวดว่าหันงวดนี้บ่เข้าก็ได้มันบ่แน่นอนดอก
สิให้สองตัวพอสองชุดเนาะ
เอา อันนี้เป็นเลขสูตรก็เฮ็ดไปตามสูตรนั่นล่ะ
ถูกว่า ถูกว่าสองชุดเนาะ
ฮะ
เอา
เอา
เดี๋ยวไปโหลด
เลขวิ่ง
เดี๋ยวเขียนก่อน
วิ่ง
วิ่ง
หากับเก่าวันน่ะหาเจ็ดเก่าแล้วแต่บ่เอาเจ็ดหาเจ็ด
ฮะ อันนี้ก็
หาเจ็ดเก่าแต่บ่เอาเจ็ด
เอาแบบใด
ห่วยบอกเจ็ดจังไดเลขไม่เกียรติจังวันนี้
บ่
อ่ะ
บ่มีดอก
เลขเลขไม่เจ็ดเจ็ดผมนี่
บ่มีเฮ็ดจังไดก็บ่มี
ฮะ
เฮ็ดจังไดก็บ่มี
ทำมีเด้
แต่มีขวานมาทุบหำหมดโลด
โอ้โห
เอาพี่น้อง
ถ่ายอีกแล้ว
ถ่ายอีกแล้ว
ไอ้นี่บ่มีเจ็ดมันน่ะ
ตัดเจ็ดดอกที่หยังเลขมันมีเจ็ดได้กว่านี้
อันดอก บ่มีบ่มี
บ่มี
เฮ็ดเฮ็ดจังไดก็บ่มี
เอา เราว่าเจ็ดเฮ็ดจังไดก็บ่มีว่านะ
เอาเขียนแล้ว
บ่มีก็บ่มีซะแล้ว
สูตรพิชิตเงินล้าน
ฮะ ฮะ
ฮะ
สูตรหนึ่งพิชิตเงินล้านผิดมาสามงวดแล้ว
สูตรพิชิตเงินล้านเอาสูตรไหม
เออ บอกพี่พิชิตเงินล้านมันมันผิดมาสามงวด
สูตรพิชิต
อ๋อ
เลยให้ว่าให้
เงินล้านผิดมาสามงวด
อืม
ว่าให้ฟังเบิ่งก่อน
เอาวันนี้สิเอาสูตรใดบัดนี้
สูตรเก่าอะละแต่ว่าสูตรนั้นพิชิตเงินล้านมัน
โอ้
มันมีเก้าสองเก้าสามแปดสาม แปดสองมันเอาไป อันนั้นน่ะอันนี้อันนี้อันนี้ที่เอาแค่ หากับ เล่นหา
ตัวหลักอ่ะ
เออเล่นหากับเก้า
ห่างกันเก้า
หากับเก้าเจ็ดบ่เอา
แม่น เขียนบ่เอาเขียนยุลงน้ำ
เจ็ดยนน้ำ
แม่น
ที่ที่จริงมันมีเจ็ดอยู่ติ
แม่นเล่นหาเก้าตัวเก้า
นั่นล่ะ
อืม
ไอ้ตัวไอ้ตัวเก้า
บ่เอาหรือหามันออกเจ็ด
บ้าบ่ออกเก็บแต่ว่า
ผมมาเก็บศูนย์หนึ่งวันนี้
บ่มี
ฮะ
บ่ ผมก็ไปซื้อเหล้ากินก้อนรถบ่
<laughs> เอา
เอาไปเขาซื้อทั้งเงิน
ครับไผซื้อเลขติดเจ็ดเอาเงินให้เขาซื้อ
เออเขารถบ่ต้องไป
อืม
เอาพี่น้อง
ที่เที่ยงอะไร
เอา วันนี้หลักมีแค่สองตัว
นั่นนะ
นั่นละเอาวิ่ง
เอาเกียร์ออกกันดิ
ห้ากับเก้าเจ็ดบ่เอา
บอก
วิ่งห้ากับเก้า
วิ่งห้าก็เอาเอา เด่น สามห้า
ฮะ จับคู่อ่ะ
แล้วกูเอาสามห้าครับว่า สองเก้า เอาให้ก้อนสองชุดเท่านั้น
โอ้
ก็ว่ากันอีก
เอาไป วิเคราะห์ก่อน
มีขอก่อน
อันไหนก็จับคู่
สามห้ากับ สองเก้า
สามห้ากับสองเก้า
ไปค่อย จับที่นี่ก่อน
ไกลๆมือจากไม้ทีหนึ่งเนาะ
สามนี่คือสิอยู่ล่างสามนี่
สามสี่อยู่ล่าง
แม่นคือว่า
เอาบาท
สองสิอยู่บนหรือเก้าบ่มันสิบ่มี
อืม คิดว่าสองที่อยู่บน
เออมีเท่านั้นเลข
เหลือที่ไม่ช่วยนี่
แม่น
วิ่งอันนี้เขียนเป็นวิ่งไปรถนี่หากับเก้าหน่อยไหม
วิ่งหา
เหลือวิ่งแล้วหันหลานั่น
วิ่งหาหรือเขา
เจ็ด
วิ่งหา คนนี้วิ่งหาก่อน
ไปไล่ม่วงกับพอได้หกมาดิหกกับเจ็ดมาดิ
อ่า
เฮ้ยมันบ่มีดอกเกียรติว่า
หกกับเจ็ดเนี่ย
หก
เด่นเด่นตัวใด
ผ่านทำมีหกกับห้าหก
ฮะ
ห้าหกก็ทันให้
อืม
หกนี่บ่บ่แน่แต่ว่าเกียรตินี่บ่มีแท้
เจ็ดบ่มีแท้
หกนี่มาแน่แต่เจ็ดไม่มีแท้
แม่น แม่นหกเลยห้าหกหมดแล้ว
เอาตัววิ่งห้าเพิ่นอยากได้ตัวเดียวเข็นเข็น
วิ่งหาเด้องวดหาคือเขา
หาเลยติมา วงกลมเลย
หาจะมีมาแฮง
หาไหมก็ว่าหันก็หาสองเลยดิ
หาสองบอกกันแม่นจับคู่ก็สิจับขาสามมือเขาบ่ถึง อันนั้นแหละบ่ได้คิดว่ามีสอง
อืม
คิดว่ามีสองอยู่เป็นสองเจ็ดโอ้ย แต่ก็บ่ได้การันตี
เอา
คอยมาเอาไหมเลขสามตัว
เอานี่ไปก่อน
คิดดีๆก่อน แต่มีหาแน่นอนมีหาเก่าแล้วสองตัวแต่เด่นไปที่หาคือเขา เนาะ
สามตัวต้องค่อยมาเอาก้อนที่หลังเดีย
แม่ถ้าที่หามือนี่ครับ
เอานี่เอาสอง
สามตัวค่อยมาไหม
สองชุดก่อน
แม่ต้องพูดว่า มีหายเตอร์อาทีเพิ่มอีกชุดสองชุดเท่านั้น
อืม
อันอันจับคู่นี่
เก็บของมาแล้วเฮ็ดอะไรล่ะตัดที่ไปก่อน
อันจับคู่นี่บนล่างป่ะเนี่ย
อ่า
ตัดที่ก่อน
ฮะ
เนอะ
ต่อยได้
ฮะ
เอา
เอาเรื่องเจ็ดก่อนเจ็ดนี่บ่มีแท้
ฮะ
เอา
บ่เลี้ยงเจ็ดนี่เจ็ดบ่มีแท้
บ่มีแท้ ตัดออกแต่ว่าสูตรนี้บ่ทันผิดเสีย สูตรใหม่น่ะ
นะ
มันก็บ่ผิดเลยวิ่งแต่ว่าก็ซับคู่บ่ถึก
อืม
ขอโทษหลายๆที่เป็นเล่นแตะเก่าโพด
อืม
เอา
ถ้ามันเล่นหาเลยก็ เดี๋ยวหาสามคือเก่าบ่ถึกเขา
อืม
บ่ได้มาที่คือว่าเดียวหาสองเนาะ คือว่าที่ออกหาสามกับมันมีหาสามหา หาห้าหาหกไปสิดิหาเจ็ดไปสิดิหาแปดไปแล้ว
วิ่งห้ากับเก้าเด้องวดนี้
ตัดเจ็ดออก
เจ็ดบ่เอา
ตัดตัวถือออกเนาะเถอะ
โอ้กันมีมาถือกล้วยหำเขาลด
นั่น
เอาขวดมาถูกแมนถูกต้อง
มีเลย หัว
แต่มีเจ็ดเอาค้อนมาทุบหามัน
แม่นเปิดว่าพี่เกียรติจาเลยพี่เกียรติมาท่าพนันกันรถ
เอา
โอ้
ไปมีเจ็ดมาท่ากับพ่อใหญ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย
มาท่ากันเลย
พ่อใหญ่ไหวว่าบ่มีเจ็ด
บ่มีเกียรติแน่นอนวัน
ข่อยคือมาเจ็ดแฮงแท้คนนี้
มักของเจ้าเสียเงินเอาเงินที่ไปซื้อเขาที่เรากินรถ
เอา โอ
ฮะ
้
เมื่อไหร่เขาซื้อเรากินโพด
ถ้าซื้อถ้าซื้อมีเจ็ดเนี่ยเอาเงินไปซื้อเหล้ากินดีกว่าแล้วว่ะ
แม่นเอาไปก็เอาไปซะเงินน่ะ
อืมแต่บ่ซั่นก็ให้เขาซื้อไปโลด
ให้ซื้อรถ
ไอ้ซื้อซื้อเลขติดเจ็ดนี่จงมันไปซื้อปลาทูกินมันบ่
เออเอาเงินไปให้เขาเลย
มันซื้อเจ็ดอ่ะ
แม่น
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะบ่ทีนี้
สรุปว่าอันนี้ให้ซ้ำนี่แม่นบ่
เติมอีกก่อน
ซ้ำนี่ก่อน
เอา
เอาซัวตัวบัดนี้
แล้วก็มันใจอยู่สามมานี่ละ
สามห้ากับสองเก้านี่บนล่างบ่
แม่น
อ๋อไปบนไปล่างเด้อพี่น้อง
สามก่อน
มันออกสองห้า
แต่ว่าสามนี่
เอาไป
มักอยู่ล่างเด้อสามนี่เด้อ
เอาไปเบิ่งก่อน
ฮะ
ไปเบิ่งก่อนไปให้พี่น้องพิจารณากัน
สามนี่มักสิอยู่ล่าง
แม่น
อ๋อพี่น้อง
สามนี่ก็สิอยู่ล่าง สองเก้านี่คือที่แยกไปอยู่บนหมดละ
อย่าลืมเด้อว่างวดบ่หันบ่ถึกงวดนี้อาจ
ต้องแก้มือ